สบายดีพี่น้องวันนี้พวกเขาจะมาพบกับครอบครัว LMM เป็นคลิปธริตรที่เขาจะลงใน YouTube คอนเทนต์วันนี้ก็คือจะพาเมกาไปลิน Mountain Shorten ไปปิกนิกเนอะตมือนี้ก็กลงก,กันกับวันพ่อของอเมริกาพวกเขาจะพากันไปนั่งลินอากาศยุ่ลปสวกาดฮอล์ไลม์วันนี้ร้อยสิบสามง เรนไห้กับพัสเมืองเราองศากับบนแน่นอนน้อว่าเท่าใดเเดยกก็ค่อยตีเบิ่งเอาเนาะป่ะไปกันเลยว่าสิเป็นยังไงอันนี้ก็คือเครื่องที่พวกเขาเกยบไว้เนาะมีเครื่องเบบ y ี้เครื่องของไมก้กเป็นลมเป็นหนมะนี่กก็แบกแพคของแดดดี้ส่วนกาหานการกินเท่าก็จะมีนี้มีน้ำมีข้าวเหนียวมีาดเนาะปจนของคุณเดกกันเลย ่แนบมกเบบี้หมกไหมคะมมนมียืมนะมนไ,มนมนไม่มีเบรดเบอกหมองมา Happy boy, happy boy, happy boy, let me water for him. You happy? A happy boy.

เดินกินข้าวน้ำกันเด้ออู้ตัวมดุดบักไง,งมดุมดมุดซุ้มไว้ซุ้มมุดไว้เห็นหมอกไว้สัตว์ละเก๋งทิ้มนอนไกลผ่าลูกมันมันทกมาจากง่านไหมนั่งไม้แท้ให้ไม้กันเออพันซื่นใจเย็นดีน่หลหนันเนาะเย็นไร้คิด ไปไม่ไมไก่อนจะกินข้าวเนาะนี่เอาก็ให้เจ้าที่จะทางน้ำอาหารเฮา้อนี้ปิกนิกมีปิ้งไก่นี่ปิ้งหมูปิ้งไส้อะอุย้ยมีปิ้งห่อส้มญ่มาเดยทุกคนกินข้าวน้ำกันอันนี้ป๊าป๊าจะให้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องไปสมไม่แกะไม่แก้เสียให้ฮัลโหลสิงห้อมกับน้องข้าวบะสิงห้าวบะมามามา น,น้อยแดงดงมพวกเขากำลังเดินทางกลับบ้านเนาะลมแหงประเทศไทยค่ยนะอนาคนน้อยเนาะลมฟ้าลมลายยันต้นไม้ยันง่ามไม้มันหักใส่ตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางกลับบ้านมาในเครื่องทางแล้วคนน้อยก็น,นอนรับปุ๋ยเลยไม่ไมีรับปุ๋ยเลย พวกเขาก็มาหอนบ้านแล้วเนาะก,ก็จะมาปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ก็ฝากติดตามซ่องไม่ซ่องครอบครัวของพวกเขาในนอกหลายๆมุมที่พวกท่านยังบ่ได้เห็นเนาะกับคนยูมเมกาเบิง์นคนลาวก็มีหลายๆก็เห็นกันหลายๆนอกบัาน,นี้เขาก็อยากนาเสนอคนลาวที่ยูเมกาจะเป็นยังไงในการใช้ชีวิตการไปกันมากการทํามาหากินแบบเรี่ยวๆกับรอบขวัวของพวกเฮาเนาะ หลากหลายคนกันยังจะบ่เห็นเนาะแม่มีก้าแบบหลายๆมุมมุมหน้าหักมุมดุมุมแบบเกี้ยวกาดมุมที่แบบนั่งร้ายๆทุกคนก็นยังบริห็นเนาะกับเปิดใจให้พวกเขาแน่ว่าแบบเขาก็จะมานําเสนอหลายๆด้านเนาะทั้งด้านครอบครัวด้านทั่วไปด้านการใช้ชีวิตอยู่นี่เขามือหน้ามีเวลาเขาก็จะไปเวิ่์กเนาะ ไปกินเขาเปียกฮานลาวเขาเปียกยุนี่ราคาเท่าไดแต่มาหุงยุนี่ราคาเท่าใดได้ร้อยได้หลายซ้่มได้หและบางมือมีเวลาเขาก็จะมานั่งเล่าเรื่องคนเหตุการณ์ยุนี่ยูี่ยูเมกานี่ไปเหตุการณ์ทำมาหากินแบบจึงใดแบบมันก็บร่ได้ง่ายไดใช้ชีวิตย่นี่เนาะเขาก็จะมาเว้านะเพราะว่าแม่เองแม่นิดน้อยเองกับมาย่เมกาได้11ปีแล้วกับผ่านประสบการณ์โศกชวนมาบมเมนต์น,น้อย ผู้ใดแบบอยากเบิ่งอยากฮูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เนาะให้เป็นกำลังใจให้แกมัมมี่แน่ mm. โอเคคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะ mm. ขอบุกขอบใจที่รับชมเป็นกำลังใจให้แนเด้อ